เดวาเนเชอรัล คอมไทยระดับโลก
ผม เอกพจน์ วรรณโกสุม เป็นกรรมการผู้จัดการ Southrim Group ประเทศนิวซีแลนด์ แล้วก็ประจำภาคพื้น เอเชีย Southrim Group เนี่ยเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่องทางด้านวิศวกรรม ต่างๆ โดย เน้นหนักทางด้าน วิศวกรรมเครื่องกลแล้วก็ โยธา การวิเคราะห์ ทางด้านวิศวกรรมที่ทางกลุ่ม Southrim ได้ทำเนี่ยก็คือวิเคราะห์ Material ที่ ประกอบเป็นโครงสร้าง หรือที่เรียกเราเรียกว่า Composite Material ซึ่งใช้โปรแกรม วิเคราะห์ขั้นขั้นสูงเข้ามาวิเคราะห์ แทนที่จะมองว่า Element เป็น Node หรือ Member เรามอง Element เป็น Mass และเป็น Material โดยวิเคราะห์เหมือน วิเคราะห์เหมือนจริง ในการวิเคราะห์จึงต้องใช้ เครื่องมือ ที่มีความประสิทธิภาพสูง เช่นคอมพิวเตอร์ จะต้องให้กำลังในการประมวลผลที่เร็วและสูง ซึ่งสมัยก่อนเราใช้คอมพิวเตอร์ พื้นฐานธรรมดาเนี่ยเราอาจจะวิเคราะห์โครงสร้าง หนึ่งชุดเนี่ยอาจจะใช้เวลาถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง หรือ บางอันก็ใช้เป็นสัปดาห์ ซึ่งหลังจากที่มาใช้ จี พี ยู เทคโนโลยีของ Tesla ก็จะเหลืออยู่ประมาณสัก สิบ สิบ หรือ ยี่สิบ นาทีเท่านั้น ซึ่งทำให้เราสามารถที่จะทำ Trial and Error เนี่ยได้ ได้มากขึ้น Case Study เราก็ ในแต่ละเดือนเราทำ Case Study ได้เยอะขึ้น แล้วก็ประมวลผลแล้วก็สรุปออกมาได้มากขึ้น ถ้าวิศวกรเนี่ยเข้าใจเรื่อง การทำงานของคอมพิวเตอร์เนี่ยเราจะเปิด Performance Data เนี่ย ขึ้นคอยดูตลอดเวลาว่า ในแต่ละเคสที่เรา study ออกมาเนี่ยใช้ ซี พี ยู ไปกี่เปอร์เซ็นต์ ใช้ แรม ไปกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเรามี แรม กับ ซี พี ยู สองตัว ปั๊บเนี่ยปรากฏว่าถ้าเต็มทั้งคู่ปั๊บเนี่ยเวลาจะทอดยาว พอใช้ Tesla เข้ามาเหมือนกับเราเพิ่มจำนวนช่องทางข้อมูลเนี่ยมากขึ้นเนี่ยปรากฏว่า เอ่อ ซี พี ยู แล้วก็ แรม เนี่ยลดลงอย่างมาก จะเหลืออย่างที่ผมทำอยู่เนี่ย เดิมเนี่ยใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อาจจะเหลือแค่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรมที่เคยใช้ สูงสุดที่เรามีคอมพิวเตอร์อยู่เนี่ยก็คือ หกสิบสี่ จิก ในการประมวลผลใน case study เดียวกันเนี่ย พอใส่ Tesla เข้าไปเนี่ยจะลดเหลือแค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ความเร็ว ผมว่ามากกว่า ยี่สิบ เท่า จากที่ ที่ ใช้งานในการวิเคราะห์โครงสร้าง คอมพิวเตอร์ที่ให้ กำหนดสเปคให้ทาง Deva จัดให้เนี่ยก็จะเป็น สอง ซี พี ยู Xeon ขนาด เอ่อ สิบสอง core ต่อตัวก็คือทั้งหมดผมได้ ยี่สิบสี่ core ใช้ คู่กับการ์ดจอ เอ่อ Quadro สองพัน ซึ่งใช้ประมวลผล ซึ่งงานของผมเนี่ย งานประมวลผลทางด้านกราฟิกเนี่ยหรือ render เนี่ยผมใช้ไม่มาก ก็ตัวนี้ก็เพียงพอ Tesla ก็ใช้ตัว ซี สองศูนย์เจ็ดห้า นะเข้ามาก็อย่างที่เรียนให้ทราบก็คือว่าผลของการวิเคราะห์ ค่อนข้างออกมาดี ก็คือว่าทางวิศวกร คนไทยเราเนี่ย จะไม่มีโอกาสได้ วิเคราะห์โครงสร้างแบบจริงจัง ในส่วนของทางด้าน เอ็ม อี เอยหรือการวิเคราะห์ Member ของเครื่องจักร หรือการทำงานของเครื่องจักรทั้งแบบ Dynamic และ Static เพราะฉะนั้นก็จะไม่ ไม่ค่อยมีโอกาสได้เข้าใจว่าคอมพิวเตอร์เนี่ย มันสำคัญยังไง ตัว จี พี ยู เนี่ย จะช่วยอะไรเราได้บ้าง ส่วนของทางงานทางงานโยธา ทางด้านโครงสร้างทางโยธาเองเนี่ยอย่างที่เรียนให้ทราบก็คือเขาจะมองเป็น node กับ member เพราะฉะนั้นตัวนี้การวิเคราะห์ถึงแม้จะเป็น finite element analysis เหมือนกัน แต่ผลทางด้าน joint design หรือการวิเคราะห์โครงสร้าง joint เนี่ยเราจะไม่เห็นพฤติกรรมจริงของมัน วิศวกรออกแบบ ที่ออกแบบจริงจังเนี่ยก็มีจำนวนน้อย ค่าแรงก็สูง เพราะฉะนั้นเนี่ยการ ที่เรา save เวลาในการวิเคราะห์ ข้อมูลต่างๆเนี่ยจะคุ้มค่าถ้าเรามีเครื่องมือที่ดี